นับจำนวน1-10 กับครูออน 1 เสื้อสีเหลือง1ตัว 2 ดอกไม้2ดอก 3 หัวใจ3ดวง 4 ผีเสื้อ4ตัว 5 ธง5ผืน 6 แดนเซอร์6คน 7 หัวใจมุ้งมิ้ง7ดวง 8 ผีเสื้อ8ตัว 9 หัวใจ9ดวง 10 ลูกโป่ง10ลูก ไปฝึกนับกันบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ